บ้านตึงหลวงเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่มีผู้คนอาศัยอยู่รวมกันหลายสิบครัวเรือนเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ตั้งมานานนับชั่วอายุคนแล้วมีความสุขสงบอยู่ท่ามกลางพงไพรภูดอย แต่แล้ววันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนั่นคือได้เกิดโรคฝีดาษขึ้นกับคนในหมู่บ้านและระบาดติดต่อกันไปอย่างรวดเร็วมีชาวบ้านเจ็บป่วยเสียชีวิตไปนับสิบคนในชั่วเวลาเพียงเดือนเดียว ทำให้ผู้คนต่างขวัญเสียหวาดกลัว อยู่ไม่ได้แล้วเชื้อโรคกระจายไปทั่วเราอพยพไปหาที่อยู่ใหม่กันเถอะขืนอยู่รวมกันอย่างนี้ต้องตายกันหมดแน่ๆเมื่อปรึกษากันแล้วจึงอพยพแยกย้ายกันไปหาที่อยู่ใหม่เพื่อให้พ้นจากโรคระบาดโดยแยกกันไปเป็นหมู่ๆตามยถากรรม ครั้งนั้นพ่อลุงส่างตาชายวัย50 ปีเศษได้บอกกับญาติและเพื่อนสนิทของตนว่า พี่น้องทั้งหลายข้าจะพาพวกสูไปมีสถานที่อยู่แห่งหนึ่งริมลำห้วยใหญ่ ลำห้วยแห่งนั้นมีน้ำไหลรินอยู่ตลอดปีแม้ฤดูแล้งก็ไม่เหือดแห้ง และยังเป็นสถานที่ที่ว่างเปล่าไม่มีผู้คน พ่อลุงตาเคยไปเห็นมาแล้วเหรอ ญาติมิตรพากันถาม ใช่ข้าเคยไปเห็นมาแล้วตอนไปหาของป่าที่นั่นอุดมสมบูรณ์มากอยู่ห่างจากที่นี่เดินไปประมาณครึ่งวัน พ่อลุงส่างตาบอกแล้วพาอพยพไปในวันต่อมา ครั้นเมื่อไปถึงทุกๆคนก็ต่างพากันพออกพอใจช่วยกันหักร้างถางพงปลูกบ้านเรือนพักอาศัยมีด้วยกันทั้งหมด10 ครัวเรือนประกอบอาชีพปลูกข้าวไร่พืชผักผลไม้หาของป่าดำรงชีวิตอย่างอดทนตามประสาชาวดอยและตั้งชื่อหมู่บ้านของพวกตนว่าบ้านห้วยปูเพราะตามริมลำห้วยที่ไหลอยู่ในดงไม้ตลอดแนวของหมู่บ้านมีปูอยู่เป็นจำนวนมากนับร้อยนับพัน และนอกจากปูแล้วยังมีปลานานาชนิดอยู่ในลำห้วยแห่งนั้นอีกด้วยดังนั้นชาวบ้านทั้ง10 ครัวเรือนจึงมีปูและปลากินอย่างอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนเลย เวลาผ่านพ้นไปประมาณ3 เดือนหลังจากอพยพมาตั้งถิ่นฐานกันอยู่ ก็ได้เกิดเรื่องร้ายลึกลับขึ้นกับคนในหมู่บ้านอีกหน คืนวันหนึ่งในต้นฤดูหนาวเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านสองคนชื่อเจ้าจายเปกับเจ้าจายมูได้พากันไปปักเบ็ดตกปลาที่ริมลำห้วยตอนใกล้ค่ำ วัยรุ่นทั้งสองปักเบ็ดไว้คนละ10 กว่าคันปักเสร็จแล้วไปพักรอคอยอยู่บนกระท่อมริมห้วยซึ่งสร้างไว้เป็นที่พักแรม ประมาณ 2-3 ทุ่มก็จะพากันออกไปยามเบ็ดจับปลาที่ติดเบ็ดมาขังไว้ในภาชนะที่เตรียมมา คืนนั้นอากาศหนาวเย็นเยือกมีม่านหมอกบางๆโรยตัวลงมาปกคลุมเสียงนกเขาร้องกู้ กู้อยู่บนกิ่งไม้สูงกองไฟที่ก่อไว้หน้ากระท่อมลุกสว่างโพลง ขอให้ปลาติดเบ็ดเยอะๆเถอะข้าจะเอาไปฝากนางขันคำบ้างเมื่อตอนบ่ายตอนเจอกันมันให้ดอกไม้ข้าดอกหนึ่งกลิ่นหอมชื่นใจ เจ้าจายเป่บอกเพื่อนด้วยเสียงและท่าทางที่กระหยิ่มยิ้มย่อง หลวงพ่อละเมออยู่นั่นแหละยังไม่ทันจะได้ปลาก็คิดจะเอาไปฝากแม่ยิง จายหมู่พูดเย้าเพื่อนแล้วต่างหัวเราะกัน ทันใดนั้นก็มีเสียงปลาดิ้นดังโผงโผงแว่วมาจากทางลำห้วยเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเริ่มมีปลามาติดเบ็ด ไปยามเบ็ดกันเถอะ จายเปลุกพรวดขึ้นด้วยความยินดีขวาข้องใส่ปลาสะพายจุดคบไฟถือฉมวกแหลมด้ามยาวคนละอันเดินตามกันไปยังริมห้วย เบ็ดของจายหมูอยู่ใกล้ส่วนของจายเปอยู่ไกลออกไปทำให้คนทั้งสองต้องแยกห่างกันชั่วคราว รีบกลับมานะข้าจะรอสูอยู่ที่นี่ จายมูบอกเพื่อนแล้วชูคบเพลิงไปส่องดูปลาที่มาติดเบ็ดของตน เห็นปลาตัวใหญ่ๆติดเบ็ดดิ้นโผงโผงจนน้ำแตกกระจายรีบดึงมันขึ้นมาปลดเบ็ดออกจากปากยัดมันใส่ข้องปิดไว้ด้วยความยินดีแล้วเดินสำรวจดูเบ็ดคันต่อไป คืนนั้นเบ็ดที่ปักไว้10 กว่าคันได้ปลาถึง 6-7 ตัวขณะกำลังจับปลาเพลินๆอยู่นั้นพลันสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเสียงจายเป่ร้องโหยหวนอย่างตื่นตระหนกดังลั่นก้องมาท่ามกลางความมืดว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย ร้องได้เพียง 2-3 คำก็มีเสียงคล้ายตกน้ำดิ้นดังตูมตามตูมตามอยู่ 2-3 อึดใจจึงเงียบหายไป ใจหมู่ใจหายวาบเมื่อได้ยินเสียงเพื่อนร้องเขารับรู้ได้ทันทีว่าได้เกิดเหตุร้ายขึ้นแล้ว เด็กหนุ่มวิ่งถลาไปทางทิศที่เสียงดังมาชูคบเพลิงตะโกนร้องเรียกหาสุดเสียง จายแป แกเป็นอะไร จากแสงคบไฟที่สาดส่องเขาได้เห็นข้องใส่ปลาและคบไฟหล่นอยู่ส่วนตัวของจายเปหายไปเห็นก่อหญ้าริมตลิ่งแหลกลู่เป็นทางคล้ายถูกลากให้ตกลงไปในลำห้วยจายมูตกใจสุดขีดขนลุกสู้ไปทั่วตัวด้วยความกลัว
จายเป๋ จายเป๋
เขาตะโกนร้องเรียกหาอีกคนเสียงน้ำแตกกระจายดังตูมตูมจายมูผวากลับหลังวิ่งออกจากที่ตรงนั้นอย่างไม่คิดชีวิตครั้นพอเข้าสู่หมู่บ้านก็ร้องลั่นส่งข่าวร้ายให้ทุกคนได้รู้ว่า
จายเป๋ตกน้ำตัวอะไรก็ไม่รู้มาดึงมันลงไป ช่วยด้วยช่วยด้วย
ชาวบ้านซึ่งหลับอยู่พากันตกใจตื่นโผล่ออกมาจากเรือนร้องซักถามเสียงเอะอะพ่อลุงส่างตาหัวหน้าบ้านพอรับรู้เหตุการณ์ร้ายนั้นแล้วก็ชักชวนลูกบ้านผู้ชายจุดคบไฟถืออาวุธตามใจหมู่ไปยังจุดเกิดเหตุบริเวณริมลำห้วย แต่พอไปถึงก็พบเพียงร่องรอยพงหญ้าแหลกลู่เป็นทางส่วนร่างของจายเป่นั้นหาไม่เจอ
จระเข้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นงูเหลือม
ไม่รู้แต่ตัวของมันคงใหญ่มากทีเดียวจึงลากคนลงไปในน้ำได้ ชาวบ้านต่างสันนิษฐานกันไปต่างๆนานาเหตุการณ์ร้ายลึกลับที่เกิดขึ้นนั้นสร้างความสะดุ้งกลัวให้กับทุกๆคนเป็นอย่างยิ่ง พ่อลุงส่างตาปรึกษากับลูกบ้านว่า
เขาจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตัวอะไรมาดึงเอาใจเปลงไปในน้ำ งั้นก็ไปซุ่มดูมันสิหากมันยังอยู่มันต้องขึ้นมาให้เห็น
บอกกันแล้วก็ให้คนไปซุ่มอยู่ในพุ่มไม้พร้อมด้วยอาวุธซุ่มกันอยู่ตั้งแต่เช้าจนพลบค่ำก็ไม่พบเห็นสิ่งผิดปกติเลย2 วันผ่านไปพ่อลุงสางตาจึงเปลี่ยนแผนโดยบอกว่า
มันอาจจะขึ้นมาตอนกลางคืนก็ได้ลองไปซุ่มดูสิซุ่มอยู่จุดละ2 คนช่วงนี้เดือนหงายหากมันขึ้นมาก็คงจะแลเห็น แต่ต้องระวังตัวด้วยนะอย่าประมาทเป็นอันขาด
วางแผนกันแล้วส่งคนจำนวน6 คนไปนั่งซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ริมลำห้วย3 จุดจุดละ2 คนแต่ละจุดอยู่ห่างกันประมาณ30 เมตรมองไม่เห็นกันเพราะมีพุ่มไม้และพงหญ้าบดบัง เวลาผ่านพ้นไปจนถึง3 ทุ่มดวงจันทร์ส่องแสงสลัวเห็นได้เพียงลางๆเพราะม่านหมอกลอยลงมาปกคลุม ขณะที่นายโนกับนายเสซึ่งนั่งซุ่มกันอยู่และเผลอตัว ทันใดนั้นเงาดำลึกลับของอะไรบางอย่างซึ่งคลานขึ้นมาจากน้ำก็พุ่งวูบเข้าหาอย่างรวดเร็วทางด้านข้าง
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
นายโนหันขวับไปดูด้วยความตกใจเขาได้เห็นผีตนหนึ่งกำลังลากตัวของนายเซผู้เป็นเพื่อนไปในความมืด แวบเดียวเท่านั้นก็ตกลงไปในลำห้วยน้ำแตกกระจายดังตูม นายโนตกตะลึงจังงังในสิ่งที่ได้เห็นอึดใจต่อมาพอได้สติก็ร้องเสียงหลงพลางกระโจนหนีสุดชีวิต
มันจับเจ้าเสไปแล้วมันจับเจ้าเสไปแล้ว
เสียงร้องยังสยองของนายโนทำให้ลุงสางตาและคนอื่นๆซึ่งซุ่มกันอยู่ในจุดถัดไปสะดุ้งเฮือกวิ่งมาดู
เกิดอะไรขึ้นเจ้าเสเป็นอะไร ผีน้ำมันจับเจ้าเสไปแล้วเขาเห็นกับตา
นายโนละล่ำละลักบอกตัวสั่นเทา
ผีน้ำเหรอตัวมันเป็นยังไง
ทุกคนถามด้วยความตื่นตระหนก
ตัวเหมือนคนสูงใหญ่แต่หัวเหมือนปลามีฟันแหลมคมเต็มปากโอ้ยน่ากลัว น่ากลัวจริงๆ
คำบอกเล่าของนายโนทำให้ทุกคนในที่นั้นต่างพากันขวัญหายรีบกลับเข้าหมู่บ้านทันที แล้วข่าวร้ายเรื่องผีน้ำกินคนก็รู้ไปทั่วเสียงเมียและลูกของนายเซผู้ตกเป็นเหยื่อผีร้องไห้คร่ำครวญเป็นที่เศร้าสลดใจของเพื่อนร่วมหมู่บ้าน หลายคนยังคงคลางแคลงใจถึงรูปร่างของผีน้ำตามคำบอกของนายโนว่าตัวของมันเป็นคนแต่ส่วนหัวเป็นปลา
โอ้มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน นั่นน่ะสินายโนตาฝาดไปหรือเปล่า
หลายคนซุบซิบกันเพราะไม่ได้เห็นกับตาของตนเอง วันต่อมาพ่อลุงสางตาให้คนกระจายออกไปค้นหาตามริมห้วยแต่ก็ไม่พบร่างของนายเซ
มันคงกินหมดแล้วอยู่ใต้ลำห้วยนั่นแหละ2 คนแล้วนะที่ตกเป็นเหยื่อของมัน
ชาวบ้านต่างปรับทุกข์กันด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครกล้าไปตักน้ำในลำห้วยตามลำพังคนเดียวเลย เหตุการณ์ลึกลับของผีน้ำกินคนนี้สร้างความหนักอกหนักใจให้กับพ่อลุงสางตามากแกบอกกับลูกบ้านทุกคนว่า
ข้าจะพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเป็นตัวอะไรข้าจะล่อให้มันขึ้นมาแล้วยิงมันทิ้งเสีย
ลุงสางตาบอกแล้วให้ลูกบ้านไปช่วยกันขัดห้างบนต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้จุดเกิดเหตุแล้วเอาหมูอ้วนตัวหนึ่งไปผูกมัดที่ริมตลิ่งเพื่อเป็นเหยื่อล่อจากนั้นแกและลูกบ้านอีกคนซึ่งเป็นพรานฝีมือดีพร้อมด้วยปืนแก๊ปคนละกระบอกก็ชวนกันไปนั่งซุ่มคอยสังเกตการ
ขอให้มันขึ้นมาเถอะไม่ว่าจะเป็นผีหรือตัวอะไรข้าจะยิงให้มันสิ้นฤทธิ์ไม่ปล่อยมันไว้แน่ เฮาก็เหมือนกันลุงตาเฮาไม่กลัวมันหรอก
พูดปลอบใจกันและกันแล้วก็ถือปืนระวังอยู่ไม่ประมาทเลย เวลาผ่านไปผ่านไปจนกระทั่ง3 ทุ่มเศษอากาศหนาวอย่าเยือกทันใดนั้นเจ้าหมูอ้วนซึ่งถูกมัดอยู่ก็ส่งเสียงร้องอุดอุดอิดอิดคล้ายจะตกใจ ลุงสางตาและเพื่อนสะดุ้งได้เห็นเจ้าผีน้ำที่น่าสะพรึงกลัวตัวคล้ายคนแต่ส่วนหัวคล้ายหัวปลาปากกว้างฟันแหลมคมดวงตาเล็กๆสะท้อนแสงเป็นสีเขียวเรืองๆตัวสูงใหญ่กว่าคนธรรมดากำลังกระชากร่างของหมูให้หลุดจากเชือกที่ผูกมัด เจ้าหมูก็ดิ้นรนหวีดร้องลั่น
มันมาแล้วผีน้ำ
ลุงสางตาตะโกนสุดเสียงยกปืนประทับแล้วเหนี่ยวไกหมายจะยิงให้มันดับดิ้นไป เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆก็รีบยกปืนขึ้นยิงตาม แต่แทนที่เสียงปืนทั้งสองกระบอกจะระเบิดเสียงดังมันกลับมีเพียงเสียงสับไก่ดังแชะแชะแม้จะเหนี่ยวไกซ้ำแต่เสียงปืนก็ไม่ดังขึ้นเลย
ลูกปืนด้านทำไมลูกปืนด้าน
คนทั้งสองอุทานด้วยความตกใจเจ้าผีน้ำแสยะยิ้มถลึงตาแหงนหน้ามองคล้ายจะเยาะหยันจากนั้นมันก็กระชากร่างของหมูปลิวติดมือของมันลงไปยังลำห้วยในชั่วพริบตา ลุงสางตาและเพื่อนปีนลงจากห้างวิ่งตามกันกลับเข้าไปในหมู่บ้านส่งเสียงร้องเอะอะแจ้งข่าวร้ายอีกหน
มันเป็นผีน้ำจริงๆมันเอาหมูไปได้ปืนยิงไม่ออกมันมีอาถรรพ์มาก ตัวมันเหมือนคนมีแขนมีขาแต่หัวเป็นปลาฟันแหลมเต็มปากเลยน่ากลัวจริงๆ
คำบอกยืนยันของลุงสางตาและเพื่อนทำให้ชาวบ้านทุกคนต่างขวัญหายโบยบิน
แล้วจะทำยังไงต่อไปหากมันหิวขึ้นมาอีกคงมีคนตกเป็นเหยื่อของมันเพิ่มขึ้นแน่ๆนั่นน่ะสิท่อเอ้ยเฮานี้เหมือนหนีเสือมาปะจระเข้หมู่บ้านเก่าก็เป็นโรคร้ายอยู่ไม่ได้ครั้นพอมาอยู่ที่นี่ก็ถูกผีน้ำรบกวนอีกมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของหมู่เฮา
ใครบางคนคร่ำครวญสะอื้นด้วยความกลัว พ่อลุงสางตาก็ไม่รู้จะทำยังไงคิดอยู่ในใจของตนว่า
โธ่เอ้ยหรือว่าจะต้องอพยพไปหาที่อยู่ใหม่กันอีกแล้วจะทำยังไงดีจะทำยังไงดี
คิดแล้วคิดอีกแต่ก็มองไม่เห็นทางออกจึงต่างพากันหน้าดำคร่ำเครียดกันไปทั้งหมดทั้งสิ้น3 วันต่อมาในตอนบ่ายคล้อยแสงแดดจัดจ้าเป็นประกายระยับกองวัวต่างขนสินค้าของนายฮ้อยหนุ่มส่างอุ่นเปิงได้เดินทางผ่านมาทางหมู่บ้านห้วยปูกลางดง เขาเห็นว่าแดดร้อนจัดวัวทุกตัวและผู้คนต่างเหน็ดเหนื่อยหิวกระหายจึงได้สั่งให้หยุดตั้งค่ายพักแรมคืนที่ริมห้วยอันร่มรื่น ปล่อยวัวกินน้ำกินหญ้ากันตามสบาย หลังจากจัดการตั้งค่ายทำเพิงพักเสร็จแล้วได้มีชาวบ้าน 4-5 คนเดินหน้าตื่นเข้ามาหาคนเหล่านั้นคือลุงส่างตาและลูกบ้านลุงส่างตาพูดบอกเตือนด้วยความห่วงใยขึ้นว่า นายฮ้อยริมห้วยบริเวณนี้พักแรมคืนไม่ได้หรอกรีบเก็บของย้ายไปที่อื่นเถอะ มีอะไรหรือพ่อลุงทำไมจึงพักไม่ได้ ส่างอุ่นเปิงถามด้วยความแปลกใจ จ่ายโพและคนอื่นๆซึ่งอยู่บริเวณนั้นก็ต่างพากันมาฟังคำสนทนา ริมห้วยตรงนี้มีผีน้ำอาศัยอยู่ มันดุมากกินคนไป2 คนแล้วและ3 วันที่ผ่านมาก็เพิ่งจะจับหมูไปกินอีกตัวหมู่เฮาชาวบ้านไม่มีใครกล้ามาบริเวณนี้หรอก พ่อลุงผีน้ำตนนั้นรูปร่างของมันเป็นอย่างไร ส่างอุ่นเปิงถามอีก ตัวสูงใหญ่มากหัวเป็นปลามีฟันแหลมคมเต็มปากปืนก็ยิงไม่ออกมันเป็นผีน้ำที่มีอาถรรพ์หากนายฮ้อยพักที่นี่จะต้องถูกมันจับกินแน่นอนมีอยู่จริงๆนะ ลุงส่างตาเล่าด้วยเสียงตื่นเต้น ส่างอุ่นเปิงเหลียวไปมองดูทางลำห้วยซึ่งอยู่ห่างไปประมาณ20 เมตรเห็นสายน้ำไหลเอื่อยๆส่วนริมตลิ่งก็เต็มไปด้วยพงหญ้าและก่อไม้น้ำซึ่งบางต้นก็กำลังออกดอกหลากสีงดงามไม่มีทีท่าว่าจะมีผีร้ายซุ่มซ่อนอยู่เลย แต่เขาก็มิได้ประมาทหันมาพูดบอกลุงหัวหน้าบ้านและชาวบ้านที่มีน้ำใจเหล่านั้นว่า ขอบคุณพ่อลุงที่เมตตามาเตือนให้เฮารู้ตัว เฮาตั้งค่ายเสร็จแล้วไม่ขอย้ายละหากคืนนี้เจ้าผีน้ำตนนั้นมันขึ้นมาเฮาและเพื่อนๆจะสู้กับมันเฮามีปืนกันทุกคน บอกแล้วส่างอุ่นเปิงก็มอบน้ำอ้อยแผ่นหวานๆให้ลุงส่างตาและชาวบ้านที่มาด้วยกันอีก4 คนคนละ3 ชิ้นตอบแทนน้ำใจไมตรีอันดีงามของพวกเขาลุงส่างตาดีอกดีใจพูดว่า งั้นก็ตามใจนายฮ้อยแต่อย่าประมาทนะก่อไฟให้สว่างเข้าไว้ตั้งเวรยามระวังตัวกันให้ดี บอกแล้วแกก็พาลูกบ้านกลับไป ประมาณ1 ทุ่มหลังจากกินข้าวมื้อเย็นกันแล้วพ่อลุงสางตาและลูกบ้านอีก2 คนก็กลับมาอีกพร้อมด้วยปืนและหอกยาวแกบอกว่า
นายฮ้อยเขาจะมาอยู่ด้วยจะช่วยนายฮ้อยสู้ผีคืนนี้มันต้องขึ้นมาอีกแน่เฮา3 คนจะนอนระวังอยู่ข้างกองไฟนี่ละ
ขอบคุณพ่อลุงงั้นก็ตามสบายหากมันขึ้นมาก็คงจะได้สู้กัน ส่างอุ่นเปิงบอกแกแล้วต่างเฝ้าระวังกันอยู่จนกระทั่งเกือบ3 ทุ่ม แล้วทันใดนั้นจู่ๆเสียงน้ำในลำห้วยก็แตกกระจายดังตูมตูมคล้ายมีคนตีน้ำอย่างแรงหลายครั้งหลายหนลุงสางตาซึ่งยังไม่หลับผวาลุกขึ้นนั่งร้องบอกจายโพและตาอินตะซึ่งเป็นยามอยู่ข้างๆว่า
นั่นเสียงของมันมันกำลังจะขึ้นมาจากน้ำแล้วระวังตัวกันเถอะ
เสียงเอะอะของลุงสางตาทำให้ทุกๆคนพากันคว้าปืนวิ่งมารวมกันข้างกองไฟ จ้องมองไปทางลำห้วยซึ่งแสงไฟกองใหญ่2 กองสาดส่องสว่างโพลง แล้วบัดดลนั้นทุกคนก็ต้องสะดุ้งโหยงใจหายวาบเพราะได้เห็นเงาทะมึนของผีน้ำตนหนึ่งกำลังคลานขึ้นมาจากลำห้วย ตัวของมันคล้ายคนแต่หัวเป็นปลาปากอ้าฟันแหลมคมเต็มปากดวงตาเรืองเขียวปัดสะท้อนแสงเป็นประกาย มันคลานช้าๆไม่เดินเอามือแขนสองข้างต่างเท้าหน้าเป็นภาพที่น่าสยองน่าสะพรึงกลัว
มันมาแล้วนั่นละเจ้าผีน้ำ
ลุงสางตาร้องเตือนอีกเจ้าผีน้ำตนนั้นพอคลานเข้ามาใกล้มันก็ลุกขึ้นยืนทุกคนได้เห็นถนัดว่าที่มือของมันมีเล็บแหลมโค้งงอเหมือนกับเคียวมันจ้องดูทุกๆคนด้วยแววตาที่กระหายเลือดขยับปากขยับฟันอย่างดุร้าย ลุงสางตาและลูกบ้านที่มาด้วยกันยกปืนขึ้นประทับบ่าอย่างรวดเร็วพลางเหนี่ยวไกยิงใส่ทันทีแต่แล้วเสียงปืนก็ดังแชะ แชะแชะทั้ง3 กระบอก
ยิงไม่ออกนายฮ้อยยิงไม่ออก
แกร้องตะโกนอย่างตกใจคนในกองวัวต่างคนอื่นๆก็ยกปืนขึ้นยิงเช่นเดียวกันแต่กระสุนก็ด้านกันไปหมดทั้งสิ้น เจ้าผีน้ำมันก็คงจะรู้ว่าอาวุธปืนของคนทำอะไรมันไม่ได้มันจึงแหงนหน้าอ้าปากคำรามลั่นคล้ายจะเยาะเย้ยข่มขู่จากนั้นมันก็พุ่งกางกรงเล็บแหลมเข้าหาหมายจะลากจับเอาไปกิน ฝ่ายส่างอุ่นเปิงซึ่งประทับปืนรอคอยอยู่แล้วพอเห็นมันพุ่งเข้ามาเขาก็เหนี่ยวไกสวนยิงออกไปอย่างใจเย็น2 นัดเสียงปืนดังกัมปนาทเปรี้ยงเปรี้ยงจนหูดับร่างของเจ้าผีน้ำผงะหงายล้มตึงลงฟาดกับพื้นนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ครู่หนึ่งก็แน่นิ่งไป ท่ามกลางสายตาที่ตื่นตะลึงของทุกๆคน
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ชาวบ้านคนหนึ่งอุทานด้วยความตื่นเต้นสุดขีด
ปืนของนายฮ้อยสะกดอาถรรพ์ของมันได้ โอ้นายฮ้อยเก่งเหลือเกิน
ลุงสางตาพูดด้วยความดีอกดีใจ ชาวบ้านสองคนวิ่งกลับไปยังหมู่บ้านด้วยความยินดีตะโกนแจ้งข่าวลั่นไปทั่วว่า
ผีน้ำตายแล้วไปดูกันเร็วนายฮ้อยกองวัวต่างปราบมันได้
ครู่เดียวเท่านั้นชาวบ้าน20กว่าคนทั้งชายและหญิงในหมู่บ้านก็จุดคบเพลิงวิ่งบ้างเดินบ้างมายังริมห้วยจุดเกิดเหตุ
นั่น มันนอนตายอยู่นั่น ผีน้ำ ผีน้ำ
ชาวบ้านพอเห็นแล้วก็ต่างพากันอุทานตะลึงมอง
ศพของมันจะทำยังไงนายฮ้อยเฮากลัวว่ามันจะมีอาถรรพ์ลุกขึ้นมาได้อีก
ลุงส่างตาถาม เผามันเสียพ่อลุงอาถรรพ์ของมันจะได้หมดไป ส่างอุ่นเปิงแนะนำแล้วชาวบ้านก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือหาฟืนแห้งมากองทับถมร่างของเจ้าผีน้ำจุดไฟจนลุกโพลงโพลงขึ้นพักใหญ่ต่อมาความร้อนของเปลวไฟก็แผดเผาไหม้ร่างของมันจนกลายเป็นเถ้าถ่านไม่เหลืออยู่เลย
โอ้ผีน้ำตายแล้วต่อจากนี้ไปหมู่บ้านของเฮาจะได้สงบสุขเสียที ใช่ไม่ต้องย้ายหนีกันอีกแล้วละ
ชาวบ้านห้วยปูต่างพูดบอกกันและกันด้วยความโล่งอกโล่งใจ รุ่งเช้าวันต่อมาก่อนที่กองวัวต่างของส่างอุ่นเปิงจะเคลื่อนขบวนออกเดินทางต่อ ลุงสางตาและลูกบ้านได้พากันมาหาพร้อมด้วยอาหารแห้งเป็นเนื้อเก้งย่างปลาย่างและหัวเผือกหัวหมันต้มมามอบให้ส่างอุ่นเปิงตามฐานะชาวป่าชาวดอยของพวกตน
ขอบคุณนายฮ้อยที่มาช่วยเหลือช่วยปราบผีน้ำให้หมู่เฮาหากนายฮ้อยไม่มาหมู่เฮาคงแย่แน่
ลุงส่างตาตัวแทนชาวบ้านพูดขึ้น ขอบคุณเช่นกันพ่อลุงขอบคุณทุกๆคนเฮาดีใจที่ได้ช่วยเหลือวันนี้เฮาจะขอลาไปก่อนนะโอกาสหน้าหากผ่านมาคงได้พบกันอีก
ลาก่อนนายฮ้อยกลับมาอีกนะหมู่เฮาจะรอคอย
ต่างฝ่ายต่างโบกมืออำลากันด้วยความซาบซึ้งใจในไมตรี แล้วกองวัวต่างของนายฮ้อยหนุ่มก็เคลื่อนขบวนออกจากบ้านห้วยปูเดินทางมาได้หน่อยหนึ่งจายโพได้ถามด้วยความสงสัยขึ้นว่า
นายฮ้อยทำไมผีตนนั้นรูปร่างมันประหลาดเหลือเกินและทำไมมันอาศัยอยู่ในน้ำได้
มันเป็นอสูรชนิดหนึ่งบางคนก็เรียกว่าผีเสื้อน้ำหรือพวกรากสดมีนิสัยดุร้ายมันจะอยู่ในน้ำในลำห้วยกลางดงพอคนหรือว่าสัตว์เข้าไปใกล้บริเวณที่มันอยู่ก็จะถูกมันจับไปกินรูปร่างของมันแปลกประหลาดแตกต่างกันไปตามแต่มันจะจำแลงแปลงกายพวกนี้มันมีฤทธิ์หลวงพ่อครูบาทูนะของข้าเคยเล่าให้ข้าฟัง นายฮ้อยหนุ่มบอกจ่ายโพแล้วก็นำพากองวัวต่างเดินทางรอนแรมต่อไปท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรจนกระทั่งกลับคืนสู่เมืองแม่ฮ่องสอน โดย สวัสดิภาพ